สวัสดีค่ะทุกคน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวให้ครบ 10,000 Subscriber ด้วยนะคะ กดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวพบกับต้องอีกแล้วนะคะ ต้องก็จะมาโชว์นะคะ ต้องก็จะมาอัปเดตผักบุ้งไทยที่ต้องปลูกไว้นะคะ ริมระเบียงค่ะ ผักบุ้งไทยนะคะ อายุประมาณ 10 วันนะคะ8ถึง10 วันนี้แหละค่ะที่ต้องปลูกไว้ข้างระเบียงนะคะ อัปเดตผักสวนครัวข้างระเบียงให้ทุกคน ได้รับชมกันนะคะ ผักบุ้งจีน นี่เลยค่ะ ผักบุ้งจีนค่ะทุกคน ปลูกริมระเบียงนะคะ กระถางที่ต้องซื้อมานะคะ จะอยู่ที่ราคา 40 บาทค่ะ ก็กำลังจะผลัดใบนะคะ มีสีใบสีเหลืองๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ เป็นยังไง น่ากินกันไหมคะทุกคน อัปเดตผักบุ้งริมระเบียง ผักสวนครัวปลูกง่ายๆสไตล์ต้องนะคะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ เราก็แค่ใส่ดินลงไปแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกนะคะ ทุกคน พอผสมปุ๋ยคอกเสร็จ แล้วเราก็รดน้ำเวลาปลูกช่วงปลูกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ความชื้นทำให้เมล็ด ผักนะคะ งอกไวๆนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่มีเสียงรถ เพราะว่าห้องติดอยู่ ห้องต้องติด ข้างถนนนะคะ 10 วันก็ ทานได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดเราทานเป็นต้นอ่อนนะคะทุกคน น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องว่าจะไปทำเป็นเมนู ผัดนะคะ ไม่ผัดก็ต้มใส่มาม่าแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย ปลูกไว้กินเองก็ได้กินนะคะ ผักบุ้งไทย อาจจะแบบไม่งามนะ เพราะว่าต้องปลูกอินทรีย์นะคะ ปลูกแบบว่า ใส่ปุ๋ยคอก แล้ว ต้องปลูกใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ปกติเลย ตอนนี้ก็น่าจะกินได้แล้วสักต้องจะเอาไว้สักประมาณ 3 วันนะคะ แล้วก็จะเอามา รับประทานนะคะ ใครสนใจปลูกผักริมระเบียงไว้ทานเองก็ดีนะคะ ถ้าเราอยากทำกับข้าวเราก็แค่เดินมาหน้าระเบียงของเรา แล้วเราก็ตัดกินได้เลย ง่ายๆเลยนะคะ ส่วนจะมีผักอะไรที่ต้องปลูกไว้บ้าง เดี๋ยวต้องจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ รับชมกันนะคะ ผักบุ้งนะคะ ดีตรงที่ว่าบำรุงสายตานั่นเองค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เราเล่นโทรศัพท์กันเยอะนะคะ เล่นโทรศัพท์น่าจะเกินวันละ8ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงสายตาดูแลสายตาให้ดีนะคะ เพราะว่าสายตาจะอยู่กับเราทุกช่วงอายุนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะอายุยืนยาวแค่ไหน แต่เราก็ต้องป้องกันสายตาเอาไว้ เพื่อที่ไว้อ่านหนังสือแล้วก็มองเวลาขับรถหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างหลังนะคะ ของ ริมระเบียงจะมีต้นสน ใหญ่ๆอยู่ ข้างระเบียงแล้วก็จะเป็นกรงเหล็กที่เขาออกไว้นะคะ ส่วนตัวนี้ ไม่รู้จะเกิดไหม ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ จะเป็นต้นองุ่นที่ต้องซื้อมานะคะ ตอนนี้น้อง ได้ ใบเริ่มร่วงหมดแล้วนะคะ ผักบุ้งก็ น่ากินมากๆ มีประโยชน์นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนรับประทานผัก ทุกมื้อนะคะ ต้องเองก็ทานมังสวิรัติ เพราะฉะนั้นผักก็ นี่แหละค่ะ อยู่ริมระเบียงก็อย่างนี้แหละค่ะ รถเยอะนะคะ ต้องก็เริ่มทานมังสวิรัติได้ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ ก็รู้สึกสุขภาพดีขึ้น ตัวต้องเองเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ แล้วก็ไขมันสูง ไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็มีภาวะเลือดเลี้ยงสมองไม่ถึง แล้วตอนนี้สุขภาพก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ตอนที่มีภาวะเลือดเลี้ยงสมองไม่ถึง ก็จะมีอาการชาครึ่งซีกนะคะ ชาแบบ มันเวลานอนแล้วก็จะชาครึ่งซีกไม่ค่อยมีความสุขมากเท่าไหร่ พอลดปริมาณการทานเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่ทานอีกเลย ก็รู้สึก สบายตัวมากขึ้น ตัวก็เบานะคะ น้ำหนักตอนนั้นก็อยู่ที่ 64 ตอนนี้เหลือ ประมาณ 55 กิโลกรัม ก็ลดมา 9 กิโลกรัมแล้วค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้ ไขมันสูงแบบต้องนะคะ อาจจะเกิดหลายๆโรคที่เราไม่รู้ตัว ตอนนี้ต้องเองก็จะเข้า 32 ปีแล้วนะคะ เราก็เริ่มแก่ลง เซลล์ตามร่างกายก็เริ่มเสื่อม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพเพื่อที่จะ ให้มีร่างกายแข็งแรงยืนยาวค่ะ ด้วยผัก ก็ ฝากความเป็นห่วงถึงทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอกันยากขึ้น หรือ จะไม่ค่อยได้ มีแบบไลฟ์สไตล์แบบการไปเที่ยวของต้องนี่คือกระทบตรงๆเลยนะคะ ต้องทำช่องเกี่ยวกับเที่ยวกินรีวิวแล้วช่วงนี้คือไม่กล้าไปไหนเลยด้วยสุขภาพที่เราไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดเรา ไปอยู่ในความเสี่ยงมากๆ อาจจะเกิดอันตรายได้ ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ออกเที่ยวเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ทำไลฟ์สไตล์อยู่ในห้องแล้วกันนะคะ ไม่ค่อยได้ไปไหนรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ ต้องก็จะออกไปเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะ แย่เหมือนกันนะคะ เศรษฐกิจ ก็แย่ แต่ว่าเราก็ต้องสู้นะคะ เราก็ต้องมีไอเดียในการผลิต สื่อขึ้นมาเพื่อท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นปลูกผักแล้วก็ไลฟ์สไตล์ อาจจะเป็นถ่ายในที่ซ้ำๆอยู่ในห้องทุกคนก็อย่าเบื่อต้องนะคะ เพราะว่า บางทีเราก็ต้อง save ตัวเองแล้วก็ save ทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง เราก็จะมีแรง มีไอเดียในการนำเสนอสิ่งใหม่ๆให้ ท่านผู้ชมช่องเที่ยวกินรีวิวได้รับชมกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุน พูดผิดนะคะ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนต้องจนมาถึงวันนี้ วันนี้ก็ 1,500 ซับแล้วนะคะ ก็สนับสนุนต้องให้ไปถึง 10,000 ซับกันเลยนะคะ ปีนี้ค่ะ ต้องก็ จะพยายามตัดต่อให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ว่า เวลาต้องไปถ่ายคลิปมันจะสั่นนะคะ เพราะว่าต้องใช้มือจับต้องไม่มีไม้กันสั่น แล้วก็ไม่มีมือถือที่มีระบบกันสั่นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน ที่ว่า บางช่วงจังหวะมันจะสั่นทำให้ภาพมันดูแบบไม่ smooth แล้วก็ดูแล้วเวียนหัวต้องเข้าใจนะคะ แต่ว่าต้องก็พยายามจะเก็บเงินหาซื้ออุปกรณ์ที่ดีขึ้นในการถ่ายทำให้คลิปมันดีขึ้นตอบสนองกับผู้ชมมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ต้องก็พยายามสุดๆแล้วค่ะ แล้วก็จะตั้งใจ ทำนะคะ เพราะว่าต้องรัก การเป็น YouTube แล้วก็ตัดสินใจที่อยากจะทำตรงนี้ ทำแล้วมีความสุขนะคะ ทำแล้วก็ สบายใจนะคะ ต้องถึงเลือกทำ YouTube เป็นอาชีพที่ต้องเลือกแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับต้องในการนำเสนอด้วยนะคะ ไม่ว่าจะนำเสนอประเภทอะไร ถ้าผิดพลาดประการใดต้องก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ บางทีภาพมันจะสั่น แต่ต้องก็อยากเก็บความประทับใจไว้ทุกที่ที่ต้องได้เดินทางไปมาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เป็นความทรงจำของต้องเองนะคะ ทุกช่วง วัยนะคะ ต้องได้ทำ YouTube เริ่มต้นตั้งแต่อายุ 28 นะคะ แล้วก็ปีนี้ ก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ 28 เริ่มทำเล่นๆนะคะ พอ 29 30 เริ่มจริงจังแล้วค่ะ ปีนี้ก็จะเข้าอายุ 32 แล้วนะคะ ทุกคนก็จะจริงจังมากขึ้น แล้วก็ เป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองนี่แหละค่ะ ที่จะนำเสนอไปให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเรียวเลยนะคะ ต้องจะไม่ตัดเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ